สวัสดีครับ เปิดโลกกับกฤษวันนี้จะพามารู้จักกับประเทศออสเตรเลีย หรือชื่อทางการคือเครือรัฐออสเตรเลีย เป็นประเทศซึ่งประกอบด้วยแผ่นดินหลักของทวีปออสเตรเลีย เกาะแทสเมเนีย และเกาะอื่นๆ ในมหาสมุทรอินเดีย แปซิฟิก และมหาสมุทรใต้ ออสเตรเลียเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของโลกเมื่อนับพื้นที่ทั้งหมด มีประเทศเพื่อนบ้านประกอบด้วยอินโดนีเซีย ปาปัวนิวกินี และติมอร์เลสเต ทางเหนือ หมู่เกาะโซโลมอน วานูอาตู และนิวแคลิโดเนีย ทางตะวันออกเฉียงเหนือ และนิวซีแลนด์ทางตะวันออกเฉียงใต้ มีประชากรราว 26 ล้านคน ด้วยขนาดพื้นที่ 7,617,930 ตารางกิโลเมตร มีลักษณะเป็นสังคมเมืองสูง โดยประชากรกระจุกตัวอยู่หนาแน่นบริเวณชายฝั่งตะวันออก เมืองหลวงของประเทศคือแคนเบอร์รา ในขณะที่เมืองที่ใหญ่ที่สุดคือซิดนีย์ และมหานครที่สำคัญอื่นๆ ได้แก่เมลเบิร์น บริสเบน เพิร์ธ และแอดิเลด ชาวพื้นเมืองออสเตรเลียอาศัยอยู่ในทวีปนี้เมื่อประมาณ 65,000 ปีมาแล้ว ก่อนการมาถึงครั้งแรกของนักสำรวจชาวดัตช์ในช่วงต้นศตวรรษที่ 17 ซึ่งตั้งชื่อดินแดนนี้ว่านิวฮอลแลนด์ ต่อมาครึ่งหนึ่งของฝั่งตะวันออกของออสเตรเลียถูกอ้างว่าเป็นของสหราชอาณาจักรในค.ศ. 1770 และเริ่มใช้บริเวณนี้เป็นทัณฑนิคมโดยทำการขนส่งนักโทษมายังนิวเซาท์เวลส์ตั้งแต่วันที่ 26 มกราคม ค.ศ. 1788 และถือเป็นวันชาติของออสเตรเลียมาถึงปัจจุบัน จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในอีกหลายทศวรรษต่อมา ซึ่งทวีปออสเตรเลียได้ถูกสำรวจและอีก 5 อาณานิคมปกครองตนเองของพระมหากษัตริย์ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มกราคม ค.ศ. 1901 ทั้ง 6 อาณานิคมถูกตั้งเป็นสหพันธ์ รวมตัวกันเป็นเครือรัฐออสเตรเลียตั้งแต่นั้นมา ออสเตรเลียยังคงรักษาระบบการเมืองเสรีนิยมประชาธิปไตยที่มั่นคงที่ทำหน้าที่เป็นรัฐสภาประชาธิปไตยของรัฐบาลกลาง และพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญ สหพันธ์ประกอบด้วย 6 รัฐและอีกหลายพื้นที่ ทวีปออสเตรเลียเป็นทวีปที่เก่าแก่ที่สุด มีลักษณะแบนราบที่สุด และเป็นทวีปที่แห้งแล้งที่สุดที่มีผู้คนอาศัยอยู่ โดยมีดินอุดมสมบูรณ์น้อยที่สุด และยังเป็นประเทศที่มีลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศที่แตกต่างกันมากที่สุดบริเวณหนึ่งของโลก โดยมีทะเลทรายอยู่ตรงกลาง มีป่าฝนเขตร้อนทางตะวันออกเฉียงเหนือ และทิวเขาทางตะวันออกเฉียงใต้ ออสเตรเลียสร้างรายได้หลักจากภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งการท่องเที่ยวและการส่งออก รวมถึงการโทรคมนาคม การธนาคาร การผลิต และการศึกษาระหว่างประเทศ ออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีการพัฒนาแล้วอย่างสูง และเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 10 ของโลก ในค.ศ. 2012 ออสเตรเลียมีรายได้ต่อหัวที่สูงที่สุดอันดับ 5 ของโลก ค่าใช้จ่ายทางทหารของออสเตรเลียมากที่สุดเป็นอันดับ 13 ของโลก และดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่สูงที่สุดอันดับ 2 ทั่วโลก ออสเตรเลียถูกจัดอยู่ในอันดับที่สูงในการเปรียบเทียบระหว่างประเทศอื่นๆของประสิทธิภาพการทำงานในระดับชาติ เช่น คุณภาพชีวิต สุขภาพ การศึกษา เสรีภาพทางเศรษฐกิจ และการปกป้องเสรีภาพของพลเมือง